สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยในงวดของวันที่ 5 เดือน 9 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณาน้องแอดนะคะ น้องแอดจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมก็มีบ้านนะคะ แนะนำนะคะท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ แต่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำบ้านถุงเงินนะคะพี่ๆเนาะท่านใด มีตัวดีตัวเด็ดก็เข้าไปสอบถามได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มารับชมนะคะน้องเอสก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้น้องเอสให้ เด่นที่3กับ6นะคะพี่ๆโอ้โหเด่นที่3กับ6เสียดายนะคะในสูตร น้องเอสให้เด่นที่3กับ6 3กับ6มาคู่กันเลยนะคะพี่ๆเนาะ ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดนำ6กับ3ไปรูดวิ่งนะคะ ก็ มาเด้งๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวสรุปไปทีละรอบนะคะหน่วยเฉพาะกิจ3 7 1กับ55นะคะ3เข้ามาในหลักร้อยนะคะ เข้าตัววิ่งไป ส่วนตัวสายรูดนะคะไม่มานะคะรอบนี้ ก็หลุดไปนะคะมาแค่55นะคะกับ7สำหรับรอบพิเศษนะคะ5 3 6กับ2 7มาแล้วนะคะ3กับ6มาคู่กันวิ่งรูดที่3นะคะโอ้โหพี่ๆตัวเด่นมาคู่กันนะคะ ก็เข้าไปในตัวที่น้องเอสเจาะเน้นให้ด้วยนะคะ ท่านใดนำชุดเจาะเน้นไปเป็นแนวทางนะคะ ก็ เข้าไปในที่3 6เน้นๆนะคะในตารางน้องเอสก็มี3ตัวตรงเลยนะคะพี่ๆ5 3 6นะคะ ยินดีด้วยท่านใดจับคู่จับวินในตารางถูกตัวนะคะ ส่วน27นี้หลุดนะคะ ปกติ811กับ63นะคะพี่ๆดูสายรูดวิ่งมาตัวเดิมนะคะ แค่มาในตัวกลับนะคะรูดวิ่งที่3มาเด้งๆนะคะ มา ในตัวที่น้องเอสเน้นให้เช่นกันนะคะ มาใน ตัวกลับ63นะคะ ตัวเด่นมาคู่กันนะคะ โอ้โห มาส่งนอยเลยเนาะสำหรับ3663นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ในตารางน้องเอสก็มี6336นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ส่วน81 811นี่หลุดไปนะคะ VIP นะคะ566กับ52นะคะ รอบนี้ หลุดนะคะไม่มานะคะ รอบ VIP หลุดไปนะคะ มาเบิ้ลเนาะเบิ้ลทั้ง2รอบเลยนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนะคะนำ6กับ3ไปรูดวิ่งนะคะเข้า6 3 3 6นะคะตัวเด่นมาคู่กันนะคะปังมากๆเลยนะคะเมื่อวานนี้เนาะ ปังทั้งฮานอยนะคะสูตร1เม็ดเดียวแล้วก็ หวยลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาน้องเอสก็ให้ไปนะคะวิ่งรูดที่8กับ9ก็มาคู่กันเลยนะคะตัวเด่น แล้วก็เข้าในชุดโค้งสุดท้ายนะคะเมื่อวานนี้ เข้า ตัวเน้นนะคะ8 9เม็ดเดียวในกลุ่มเฮกระจายนะคะพี่ๆเนาะเดี๋ยวมารับชมนะคะแนวทางของวันที่5กันต่อนะคะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับ หวยฮานอยนะคะน้องเอส ยังคำนวณสูตรออกมาแล้วได้ตัวเดิมนะคะพี่ๆ3 3กับ0นะคะพี่ๆวันนี้ได้3กับ0นะคะแต่น้องเอสจะวิ่งจะรูดให้เม็ดเดียวที่3นะคะพี่ๆท่านใดชอบก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะไม่ชอบ3ก็เอา0นะคะไปเป็นแนวทาง วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นนะคะ พี่ๆจะได้รับทรัพย์กันต่อเนื่องเนาะ ขออภัยด้วยนะคะพี่เขียนผิด3 7 3 8แล้วก็39นะคะ ในตารางก็จะมี3 9 0 1 6แล้วก็5นะคะพี่ๆเด่นที่3กับ0นะคะจับคู่จับเวียนก็ได้นะคะในตาราง ในสูตรนี้ตัวที่น้องเอสชอบคู่แรกนะคะ30 31 34 35แล้วก็36อีกคู่หนึ่งขอเป็น32นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางนะคะฮานอย ท่านใดชื่นชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ